สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แบบไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับทุกท่านเลยทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube นะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรง มั่งมีเงินทองและความสุขนะครับตลอดปีตลอดไปนะครับผมก็กลับมาเจอคุย ทุกวันนะครับทุกวันเป็นประจำสัญญาว่าจะพยายามทำทุกวันนะครับเราจะได้มีคลิปรีวิวเกี่ยวกับตัวเลขที่ท่านสนใจนะครับเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์มาเสิร์ฟทุกท่านทุกวันนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะขออนุญาตแชร์นะครับ ไลฟ์สดนะครับของชั้นเรียนไปทาง Line นะครับ ไปทาง Line โอเค อ่ะเรียบร้อยครับก็วันนี้นะครับเป็นคลิปเปิดหัวปี 2567 นะครับก็เป็นคลิป เลขที่ขอมาทางชั้นเรียนนะครับเป็นเลขที่ขอมาทางชั้นเรียนก็ขอกันยาวเลยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ปลายปีที่แล้วแล้วก็ น่าจะเหลืออีกประมาณถ้าเป็นของชั้นเรียนนะ ที่ผมลองดูประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> นะครับขอกันเรียงๆเข้ามานะครับก็วันนี้เป็นเลข 9841 9841 นะครับเลขกลุ่มนี้จะเป็นอะไรอย่างไรงั้นเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลข3คู่ด้วยกันนะครับก็คือ 9889 8448 แล้วก็ 1441 นะครับผมทั้ง3คู่นะครับครูเอกทำรีวิวไว้แล้วสามารถกลับไปชมรีวิว เบื้องหลังของเลขคู่แต่ละคู่มารวมกันนี่เป็นยังไงได้ในเลขคู่ดังกล่าวนะครับหรือใครอยากจะชมเลข3ตัวก็ได้นะครับเลข3ตัวครูเอกก็ทำไว้แล้วเช่นเดียวกันก็คือกลุ่ม489 984 แล้วก็ 148 841 นะครับ ใครสนใจก็สามารถกลับไปดูเลข รีวิวภาพรวมของทั้ง2เลขคู่แล้วก็เลข3กลุ่มได้เลขกลุ่ม3ตัวได้เลยนะครับซึ่ง บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมครูเอกทำหลายอย่าง หมายถึงว่าทำหลายคู่อะไรพวกเนี้ย ก็คือ จริงๆครูเอกก็เปิดเพจมานานแล้วนะครับแล้วก็เปิดช่อง YouTube พอดีว่าย้ายช่องก็ปีนี้ก็เลยเหมือนกับแค่ว่าเพิ่งเปิดมาปีหนึ่งจริงๆก็เปิดมาหลายปีแล้ว <laughs> นะครับ พอดีย้ายช่องเพราะว่าเปลี่ยนอีเมลมาทำเรื่องรายได้นะครับ แล้วคราวนี้ พอเลขคู่เสร็จ มันก็จะมีเลข3ตัว นึกออกใช่ไหมครับ คนอื่นเขาก็ทำกันอ่ะแล้วผมก็เลยทำแบบคล้ายๆกับว่าใครขอก็ทำกลุ่มนั้นแต่พอ ขอปุ๊บก็ขอกันมาเรื่อยๆอ่ะผมก็เลยอ่ะทำเมื่อก่อนอ่ะผมทำคลิปละ3นะ เอ้ย เดือนละคลิปอ่ะ แล้วมันไม่ทัน <laughs> คือทุกคนอ่ะมันจะมีเลขพอเลขสลับกันในมุมของครูเอกคือถ้าเลขมันสลับกันมันจะไม่สามารถนั่นได้ก็เลย ทำเป็นรีวิวเลขคู่ เลขคู่เสร็จเลขคู่เสร็จแล้วก็เป็นเลข3ตัวเลข3ตัวก็เลือกไม่ทำเลขซ้ำมันก็เลยประมาณ550กลุ่ม คิดดูว่าก็ทำอะไรครับ <laughs> ก็ขอทุกคนขอผมเชื่อว่าทุกคนน่ะมันมีเลขที่ไม่ซ้ำกันอยู่แล้วเพราะนั้นทุกคน ก็เลยขอกันเข้ามานั่นแหละก็เลยทำเสร็จปุ๊บพอ3กลุ่มกำลังจะเสร็จอยู่แล้วก็มาขอ4กลุ่มอีกกลุ่ม4ตัวอีก และตอนนี้ก็มีคนขอกลุ่ม5ตัวผมว่าถ้าเกิดว่าเลย4ตัวไปแล้วนะผมว่ามาถามเองดีกว่า <laughs> มันจะเป็นเบอร์ทั้งเบอร์อยู่แล้วนะครับ ก็ขอแค่อยู่แค่4กลุ่มแต่ว่ากลุ่ม4ตัวนี้ขอกลุ่มแบบให้พอประมาณ พอถ้าเกิดว่าเต็มก็เป็นหมื่นเพราะนั้นถามว่าทำไมถึงรีวิวไม่เหมือนกันก็คือการรีวิวเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่ม2ตัว3ตัวเนื่องจากว่ามันคล้ายคลึงกันนะครับ80 70 80% เนี่ยผมก็เลยทำเป็น คล้ากันไปเลยเพราะว่าภาพรวมก็คล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าพอเป็น4ตัวเนี่ยมันขอมาทางชั้นเรียนด้วย ก็เลยต้องแยกเป็นตำแหน่ง พอเป็นตำแหน่งมันจะได้ความต่างมันจะได้เห็นชัด พอมันเห็นชัดเนี่ยสลับตำแหน่งเดียวมันก็เห็นผลนึกออกใช่ไหมครับ มันก็เลยขอกันได้เลยนี่แหละวิธีการอ่านมันก็เลยต่างกันไปเพราะฉะนั้นถ้าใครจะติดตามในมุมของเลข2ตัวภาพรวมก็ว่าไปไปดูเลข2ตัวถ้าใครดูภาพรวมเลข3ตัวก็ไปดูโอเคหน้ากลางหลังพอดีมันจะลงล็อกพอดี9ตัวเนาะ แล้วถ้าเป็นกลุ่ม4ตัวก็หน้าหลังนะครับ นี่แหละแต่ว่าดีหน่อยเพราะว่ามันจะอ่านตามตำแหน่งก็ได้ภาพที่มันต่างจากเลขอื่นๆเนาะก็เลยขอเข้ามาได้โอเค อันนี้อธิบายเข้าใจสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามนะครับส่วนคนที่ติดตามแล้วก็กราบขออภัยนะครับที่ใช้เวลาในการอธิบายนิดหนึ่งนะครับนี่คือการรีวิวของครูเอกจะประมาณนี้นะโอเคนะครับ เลข 9841 นะครับครูเอกตั้งชื่อว่า ไหวพริบจัดแจง ไหวพริบจัดแจงเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันไหวพริบจัดแจงก็แน่นอนใช้กับแนวคิดนะครับลงท้ายเลข1ลงท้ายเลข1นะครับเป็นคนที่มีความ เด็ดเดี่ยวมั่นคงในตนเองนะครับเชื่อมั่นจิตใจนี่ แข็งแกร่งมาก นี่ข้อดีแต่ข้อด้อยคือเอาแต่ใจตัวเองไง <laughs> ต้องเป็นที่หนึ่งต้องจัดการให้ได้ต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้น ต้องเป็นแบบนี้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  ข้อนี้คือข้อเด่นกับข้อด้อยนะครับแต่เด่นในด้อยและด้อยในเด่นมีแน่นอนเนื่องจากว่าหนึ่งเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจและเวลาทำอะไรมันเลยทำจริงจัง มันก็กลายเป็นคนแบบติด เครียดนิดนึง ว่ามันต้องแบบนี้แบบนี้นี่แต่ข้อดีในข้อเด่นก็คือ มันก็เลือกทำสิ่งนั้นมันจะไม่ทำสิ่งอื่น นี่คือเด่นในด้อยเด่นในด้อยเรื่องนึงก็คือ คุณมีความชัดเจนในตัวเอง แบบไม่คนวอกแวกอ่ะมีหลักมีเกณฑ์ความชัดเจนเป๊ะๆคือเลือกยังไงต้องอย่างนั้น แต่ข้อด้อยคือถ้าคนจับทางคุณได้ เขาก็ป้องกันคุณได้ ไม่ออกใช่ไหมเขาก็ป้องกันเขาก็ดักทางคุณได้คุณอาจจะ ไม่ถึงกับ ซึ่งคุณอยากชนะใครสักคนหนึ่งมันก็จะยากดูยากนิดนึงเพราะเขารู้แล้วว่าคุณต้องเอาชนะให้ได้เขาก็พยายามไปดักทางคุณถ้าเขาดักทางคุณได้ คุณก็อาจจะพ่ายแพ้ได้เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเลขหนึ่งต้องชนะตลอดนะแต่แค่คุณเป็นคนไม่ย่อท้อต่อการที่จะทำยังไงก็ได้ให้กลับไปสู่อันดับที่หนึ่งให้ได้ นั่นแหละ สิ่งที่คุณมีนะครับมันก็เลยจะเป็นเชิงที่แบบว่า ตึงๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้ถึงกับเสียหายขนาดยึดติดยึดมั่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมส่วนตัวครูเอกถามว่าครูเอกชอบไหมชอบนะ ชอบในมุมของ เรื่องเขาคือเขา อันไหนชอบก็คือเขาก็บอกชอบอันไหนไม่ชอบก็คือก็บอกไม่ชอบ สำหรับคนเลขหนึ่งท้ายนะชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบก็ตัดไป แต่ข้อด้อยก็คือแน่นอนพอใครดักทางได้ก็ เหมือนก็โดนกั้นอะไรไว้มันต้องแข่งอ่ะ มันต้องแข่งกับคนอื่นอะไรประมาณนั้นก็เลยมีความแบบเอาแต่ใจนิดๆนะครับอ่ะนี่คือด้านหลังตำแหน่งต่อมานะครับโชคดีที่เป็นเลข4ข้อเด่นของลืมบอกไปว่าข้อเด่นของเลขหนึ่งคือเขาคิดปุ๊บเขาทำปั๊บเลยนะในสิ่งที่เขาเป็นนะถ้ามันไม่ใช่เขาก็ตัดออกมันก็เลยไวในการตัดสินใจ แล้วข้อดีคือต่อมาเป็นเลข4แนวทางเป็นเลข4พอแนวทางเป็นเลข4มันก็หมายถึงว่า สิ่งที่คุณคิดอ่ะคุณรู้ว่าจะต้องเอาไปทำยังไงใช้ยังไงคุณพยายามหาช่องทางในการทำยังไงก็ได้ให้ความคิดของคุณไอเดียของคุณอ่ะมันเกิดขึ้น นะครับมันก็เลยเป็นคนคิดค่อนข้างเร็ว เฮ้ยทำไงดีทำไงดีชอบแบบนี้ จะต้องไปทำไงก็คือจะไปแต่เส้นทางนั้นแล้วก็พยายามตัวเองอ่ะ ไปให้คิดมันออกเหมือนเด็กคิดข้อสอบอ่ะ สมมุติจะตอบข้อนี้เลือกข้อนี้ทำข้อนี้ก่อนข้อนี้มีคำถามแบบนี้ เราก็ต้องไปมองตรงไหนปุ๊บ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 เอาความรู้ตรงไหนมาดึงมาใช้อะไรเงี้ยก็คือความว่าคิดเร็วไหมคิดเร็วมาก เพราะมีแนวทางชัดเจนแล้วไปเร็วด้วย มันก็เลยคนหลายๆคนก็เลยชอบมองว่าเลข1441มันเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การเด็กแก้ปัญหาอะไรใช่ไหมก็ประมาณนั้นถือเป็นคนที่แก้ปัญหาเร็วแล้วมันเร็วหนักเข้าไปอีกก็คือตำแหน่งต่อมาเป็นเลข8พอมันคิดปุ๊บมัน รีบพอถ้ามันเจอปุ๊บมันเจอช่องมันทำเลย สถานการณ์ไหนก็ได้มันทำหมดปุ๊บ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 เร็วมาก แล้วทำเยอะด้วย <laughs> ไม่ได้ทำน้อยๆ จัดหนักจัดเต็ม แต่ว่าข้อด้อยอย่างหนึ่งนะที่คุณ841ต้องเจอนะ คุณไม่รู้จะรีบ ไปไหน <laughs> คุณจะเร็วอะเร็วแล้วเยอะด้วย บางทีส่งสารดีหรือว่าจะสื่อสารอะไรให้ใครที คนรับสารบางทีก็รับไม่ทันนะพูดอะไรออกมาทำอะไรเนี่ยโอ๊ยเรื่องที่ค่อยๆหน่อยสิแต่โชคดีนะกลุ่มนี้มันมีข้อซอฟอยู่ตรงที่ว่า วิธีการลงมือเป็นเลข9ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายทอดใครแล้วเขาไม่รู้เรื่อง คุณก็พยายามหาทางไม่ทำเอง ก็พยายามหาทางให้มันสำเร็จได้ เนาะถือว่าเป็นการบริหารจัดการส่วนตัวนะส่วนตัวเองได้ดี ก็คืออ่ะถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวจัดการเอง หรือถ้าเกิดให้งานลูกน้องไปก็เหมือนเข้าไปคุกคีด้วยเข้าไปคุยเข้าไปอธิบายงานด้วย นี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยก็คือ คุณก็ต้องเหนื่อยตัวเองด้วยไง <laughs> อ่ะนี่คือเป็นคนที่ไหวพริบน่ะดีแล้วก็ชอบไปจัดแจงแต่ข้อด้อยคือมันได้เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้ง แนวคิดด้วย แต่ก็แล้วแต่นะบางคนก็ชอบบางคนชอบความ active อะไรพวกนี้โอเคจัดไปครับถ้าเป็นกลุ่มนี้ active แน่ๆนะครับไปได้เรื่อยๆคิดได้ตลอดนะครับ แต่ข้อดีก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีในด้อยก็คือ เขาไม่ได้ไปถึงกับคนเครียดนะแค่ทำไม่ได้ก็ต้องพยายามทำไม่ได้แต่ไม่ได้เครียด นึกออกไหมมันจะไม่เหมือนถ้ามีเลข7เนี่ยมันจะแบบหนักถ้าเป็น47นะ9844อันนี้หนักแน่ <laughs> แต่พอนี่9841ช่องทางคุณรู้คุณอยากทำอะไรคุณก็มีหลักตรงนั้นแล้วทำตรงนั้น ไม่พยายามไปค้นหาอะไรที่มากมายกว่านั้นแล้วก็พยายามทำมันได้แน่นอนว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะแบบ คิดพูดทำอะไรดูเร็วไปนิดนึงแล้วก็เล่นใหญ่เล่นหนักไปนิดนึงแต่คุณก็พยายามบริหารจัดการให้มาสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณต้องการไว้ได้ดี นะครับอันนี้คือเลขกลุ่มนี้นะนี่คือเลขกลุ่มนี้อ่ะต่อไปนะครับ ด้านหน้า คราวนี้บุคลิกเนี่ย ผมไม่รู้จะบอกว่าเด่นหรือด้อยดีนะเพราะว่ามันก็มีเด่นในด้วยทุกกลุ่มอะไรนะครับ คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเอง แต่คุณเน่ยเป็นคนที่เวลาเจอใครแล้วคุณชอบอธิบายชอบเปิดเผย คุณเป็นคนเปิดเผยสุดๆ เปิดเผยจนกระทั่งแบบ บางทีมันก็เปิดตัวเองไปหมดเลย เปลือยเรียกว่าเปลือยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของใครเข้าหาก็ได้พูดคุยตลอดแล้วพูดเยอะด้วยพูดเยอะพูดไม่รู้อะ ถ้าเป็นนักขายนะผมมองว่าโอ้โห บางทีคือถ้ามองในมุมดีคือพูดจนคนซื้อ ได้เก่ง <laughs> ก็ถือว่าเป็นเลขนักขายเลขหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะบุคลิกคุณแบบเหมือนโทรโข่งเจอทีไรก็ถ้าเป็นบุคลิกก็จะแบบว่าสวัสดีครับคุณนี่มาขายแล้วเหมือนรถขายยา ทุกคนจะรู้เลยว่าคุณทำอะไรอยู่ แต่มันเป็นข้อดีของการขายไงทุกคนต้องรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ไม่งั้นคุณจะขายไม่ได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยบอกว่าเลขเนี้ยมันเหมาะกับพวก บุคลิกประมาณนี้เหมาะกับพวกทนายอะไรใช่ไหมที่เขาเคยว่ากันผมว่าก็ใช่นะเพราะคุณต้องว่าความไงคุณต้องเอาไปพูดคุณก็ต้องออกไปนำเสนอสิ่งที่ การแย้งกันในศาล ผมก็ไม่ได้เป็นทนายผมก็ไม่รู้ว่าภาษาทนายเขาว่ายังไงนะแต่คือคุณต้องใช้คำพูด คุณไม่ใช้วิธีการพูด คุณต้องใช้ทักษะในการโยงแม่น้ำทุกอย่าง ให้เข้าสู่เมนหลักของคุณให้ได้บุคลิกคือกลายเป็นคนที่แบบว่า ช่างพูดช่างเจรจา active พอสมควรมีความคล่องตัวแล้วก็มีความมั่นใจ ในตัวเองนะครับ ก็แต่ว่าตรงนี้มันเป็นเลขที่พูดไปเนี่ยมันเหมือนบุคลิกเหมือนคนชอบทำงานนะเนาะมันก็เลยไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องของ แรงดึงดูดทางเพศเท่าไหร่ก็คือแรงดึงดูดเรื่องของความรักอะไรพวกเนี้ยอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่เด่นมากแต่ก็ถือว่า ถ้าเป็นเรื่องของอัธยาศัยการสนทนาก็ทำได้ดีบางทีก็ทำให้คนหลงได้พูดตรง ใช้ทักษะการพูดใช้ทักษะการสื่อสาร ที่แบบมาตื้อเข้าไว้อะ แล้วก็อาจจะติดก็ได้อะไรเงี้ยก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับการแต่งตัวอาจจะไม่ได้แฟชั่นเท่าไหร่ก็มีอะไรก็ใส่เข้ามาอะไรเงี้ยก็จัดเต็มเหมือนกันแต่แบบจัดเต็มแบบอาจจะไม่ได้รู้เรื่องแฟชั่นเท่าไหร่นะ แต่ก็คือใส่มันครบ option นะครับเป็นคนแต่งตัวเยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ เชิงแฟชั่น ก็อาจจะเลยดูไม่ดึงดูดเท่าไหร่นะครับสำหรับ4ตัวหน้านะครับก็ลองพิจารณาดูครับถ้าเกิดว่าหน้ากับหลังเป็นยังไงมันเหมาะกับตัวเองไหมก็ลองพิจารณาดูนะครับผมเรื่องเสริมนะครับเรื่องต่อไปเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกไปบุคลิกอาจจะไม่ดึงดูดแต่อาศัยตื้อ เท่านั้นที่จะครองโลก <laughs> ถ้าเราจีบเขาเนี่ยไม่ยากแต่ถ้าเขาไปจีบใครเนี่ยก็ไม่ได้ยากเพราะเขาตื้ออย่างเดียว <laughs> นะครับแต่ถามว่าถ้าคนนี้เป็นคนดีๆนะ ผมถือว่าเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเขาชอบคุณเขาต้อง ชอบคุณแน่ๆเขาต้องรักคุณแน่ๆอะไรประมาณนี้ นะครับแต่แน่นอนอะพอเห็น 48 แล้วก็คิดว่าโอ้โหนี่มันพูดจนบางทีก็ไม่รู้ความจริงนั่นคือถ้าเกิดเป็นคนไม่ดี หนักเหมือนกัน ให้ระวัง จ้อไปเรื่อยใช้ทิศทางแบบโอ้โห หมาหยอกไก่อะไปเรื่อย จะบอกว่าที่เขาบอกว่าเลขคนนี้เป็นคนขี้โกหกก็ส่วนหนึ่ง เพราะว่าเขาพยายามจะสื่อสารให้ได้วิธีไหนก็ได้ ให้มันสื่อไปจะจริงไม่จริงก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณเป็นคนดีนะมันก็จะหมายถึงว่าคุณรู้จักใช้คำพูดแบบ เลี่ยงบาลีอะทำให้ ผลตอบแทนมันดีแต่ก็ไม่ได้ใช้คำรุนแรง แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีนะครับไม่สามารถบังคับจิตใจตัวเองได้ก็แน่นอนเหมือนนั่นแหละหมาหยอกไก่พูดตลกตะแลงไปเรื่อยอะไรพวกนี้ก็มีเหตุอย่างนั้นได้นะครับ อันนี้ก็ คิดดูแล้วกันพิจารณาดูกันว่าความรักแบบนี้โอเคหรือเปล่านะครับสุดท้ายนะครับเรื่องของการเงิน แต่พอเรื่องพูดการเงินผมว่าเขาจัดการการเงินได้ดีนะ เขาหาเงินได้เก่ง48นี่ตัวหาเงินช่องทางเยอะมากๆเหมือนกันนะครับแล้วแถมมี89ด้วยการบริหารจัดการเรื่องของการเงินทำได้ดีแล้ว14ก็มีความชัดเจนว่าจะใช้อะไรทำอะไรผมมองว่า บวกลบกันแล้วเนี่ยเรื่องหาเรื่องใช้จ่ายรวมๆกันนะ เต็ม10ผมให้สัก7-8เลย7-8เลยนะครับถือว่าหาเก่งใช้เก่งแต่ก็ไม่ได้ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายไง นะครับแต่ถามว่ามีโอกาสถึงขั้นสุรุ่ยสุร่ายมันแน่นอนมันมี89มันมี8อยู่ก็อาจจะมีโอกาสแต่ว่า เนื่องจากว่ามี14และ89ที่เป็นลักษณะของการบริหารจัดการด้วยก็เลยกลายเป็นแบบรู้ว่าอยากใช้อะไรก็คือ มันคุ้มประโยชน์ที่ตัวเองอยากจะใช้ผมก็เลยมองว่าน่าจะเป็นกลุ่มเลขที่ เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้แบบอยากจะคืออยากหาเงินเยอะๆแล้วก็ไม่ได้ก็ใช้จ่ายพอสมควรแต่ไม่ได้ใช้จ่ายมากแต่ถ้าพูดถึงว่านี่เป็นเลขที่สามารถเก็บเงินแบบอยู่เลยไหม ก็ตอบได้ไม่เต็มปากว่าอยู่เลยนะ <laughs> แต่ถ้าเรื่องเก็บเงินเต็ม10ก็ให้สัก6สัก7แล้วกันนะครับแต่เรื่องหาเนี่ยโอ้สุดยอด นะครับอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับที่ขอเข้ามาทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์เป็นคลิปแรกของปี 2567 นะครับก็หวยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปของครูเอกทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมทั้งทางไลฟ์สดแล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงต้อนรับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับสวัสดีครับ